สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดข้าง พร้อมช่องแสงติดตายบนล่างค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างของลูกค้าลูกค้าต้องการรีโนเวทบ้านใหม่ ตรงนี้เป็นชั้น2ของบ้าน ลูกค้าคิดแล้วว่า ตรงนี้เป็นโถงกลางนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าทำเป็นผนังเต็ม ร้อนแน่นอนค่ะ ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้รับแสงพระอาทิตย์โดยตรง แต่ลูกค้าอยากได้ความโปร่ง ไม่ต้องสว่างมากแต่มองมาแล้วสบายตานะคะ ลูกค้าจึงทุบกำแพงฝั่งนี้ซ้ายขวาทำเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดข้างในระดับที่ลมเข้ามาได้นะคะ และมีช่องแสงติดตายบนล่าง เพราะเขาต้องการให้แสงลอดเข้ามาไม่เยอะมากนะคะ ให้เขาอยู่ได้ติดแอร์ได้สบายๆนะคะ การใช้งานเป็นแบบนี้ค่ะ บนล่างความสูงประมาณ2.60 เมตรนะคะ ลูกค้าแบ่งช่องแสงติดตายบนล่างเพื่อลดความสูงของจำนวนบานหน้าต่างนะคะ การใช้งานจะเป็นมือจับบานกระทุ้งสับแบบนี้นะคะ เปิดผลักออกไปด้านข้าง รับลมแบบโฟโฟ ลูกค้าชอบงานกระจกอลูมิเนียมสีอบดำนะคะ กระจกเป็นกระจกสีเขียวตัดแสง 5 มิล กระจกสีเขียว 5 มิล ให้ความโปร่งสบายตานะคะ มองมาแล้วไม่แน่นมากสบายสบายลูกตานะคะ เป็นมาตรฐานทั่วไปที่เรานิยมมาใช้ตามบ้านนะคะผลักไปแบบนี้มีลมเข้านะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัยงานหน้าต่างบานกระทุ้งดีไซน์แบบไหน เปิดใช้งานยังไง ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างดูนะคะร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างบานกระทุ้งข้าง พร้อมช่องแสงติดตายบนล่างไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ